ได้ยินไหม
นี่นะครับติดตั้งผ้าม่าน ใกล้จะเสร็จแล้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ช่องนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับร่วมทำบุญได้นะครับเด้อร่วมทำบุญได้ร่วมเฮ็ดบุญได้ครับเป็นเจ้าภาพผ้าม่านติดตั้งผ้าม่านนะครับ นี่นะครับช่องละ 1,500 หรือตามกำลังศรัทธานะครับ ของพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ช่างกำลังทำ นี่นะครับ
น้องไผ่
นี่นะครับ นี่ช่างกำลังทำ
ไม่ไก่หรือเกาหลีอ่ะ ฮะ ชื่อดา
บ้านเราชื่อดาเหรอ
ใช่
นี่นะครับ
เขาจะให้เข้าก่อน5 โมง ไม่ทันใช่ไหม ไม่ทันใช่ไหม
กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้3 โมง
3 โมง
แต่เช้าได้ไหม
3 โมงเท่าไหร่
ตอนนี้3 โมงตรง ทันอยู่ใช่ไหม ต้องสั่งเราก็น่าจะทันอยู่
นี่เขาจะใส่เบิดเลยนะครับนี่ครับทั้งด้านข้างมี1 2 3 4ช่องนะครับ แต่ด้านหน้านี่ ยังบ่ทันได้ มี นะครับเพราะว่าด้านหน้ายังว่าง นี่นะครับด้านหน้านี้ยังว่าง เป็นหน้าต่างข้างละ3นะครับเป็นหน้าต่างข้างละ3ซ้าย3ขวา3แล้วก็ประตูนะครับ ประตูนะครับประตูทั้งเบิดเนี่ยครับ แต่ฝั่งนี้นะครับเขาจะติดตั้งบนนี้ให้เสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเริ่มติดตั้งแล้วนะครับด้านหลังนี่นะครับ เริ่มติดตั้งแล้วนะครับ นี่ครับช่างกำลังเฮ็ด เรียนเชิญครับผู้มีใจบุญใจศรัทธา อยากจะทำบุญครับ ส่งมาตรงนี้ทำบุญตรงนี้ ทำเลยครับไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ เฮ็ดเห็นเห็นครับเฮ็ดให้เห็นครับ เฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลอนี่ครับ ตอนนี้เขาสั่งมาแค่12ช่องนะครับ ขาดด้านหน้า ด้านหน้ารู้สึกจะมันจะเบิดตรงนี้ครับตรงหน้าตรงประตูเนี่ยครับมันสิแพงครับ นี่นะครับตรงประตูเนี่ยมันสิแพงครับ ตอนนี้ที่เราสั่งมาเนี่ยมัน12ช่องมาในด้านหลังนะครับ
อะไรนะ
ด้านหลังกับด้านข้างซ้ายขวาขาดด้านหน้านี่ครับด้านหน้าหน้าต่างจะเป็นข้างละ3ก็จะเป็น6ช่องกับประตูเฮานี่แหละครับ
ไม่รู้ต้องอะไรพี่ไม่ทำอะไร
นี่ใหญ่นี่แหละครับ นี่ครับ
เขาสั่งอะไรพี่ดีไหม ไม่แน่ใจอ่ะ
มาชมมาชม
เดี๋ยวเอาไปดูให้
มักว่าสีมักว่า นี่จ่องเหมาช่องหนึ่งเป็นเจ้าภาพช่องหนึ่งเลย 1,500 1,500ช่องหนึ่งนี่ บ่เกินนี้
ไปขาดทุน
ฮะ ขายมันก็ขาดทุนแล้วเนาะขายเนาะเอาซื้อมาใส่มันก็บ่ มัน บ่คือเราขายขาดทุน
1,500ขาดทุนเลย เพราะมัน
ฮะ1,500ขาดทุนจริงก็ สร้างบอกเองเนี่ยว่า1,500เนี่ยสร้างบอกเองเนี่ยคำว่า1,500
แม่นครับ ราคาสั่ง แล้ววันสองละ1,500
เนี่ยช่องละ1,500เนี่ย พร้อมติดตั้งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดให้เนี่ย นะ ก็เพิ่นบอกเองว่า1,500มึงเพิ่นมันติดเพิ่นได้ติดแค่12ช่องได้แต่ด้านหลังกับด้านข้างข้างหน้าบ่ทันได้มี
บ่คือสร้างเพิ่นมาแต่แค่นี้มัน
แต่ว่าด้านหน้าเหลือแต่ด้านหน้าอย่างเดียว ถ้าว่าด้านข้างทางนี้ก็ได้บ่แม่นบ่ได้เบิดบ่แม่นบ่
บ่เอาตัวนี้มันฮะ
ฮะ ด้านข้างนี่บ่ได้บ่
ได้ที่สองช่อง
บ่แม่นข้างทางนี้แหม
บ่ทางนี้ก็ได้
เป็นหยังคือบ่ใส่
เอาแต่ช่วงนี้มันงบมันหลายเนี่ย
ก็ยังว่าบ่มีงบหมายถึงว่ามันทางนั้นสุด
กันแดดบ่
คันแดด
มาทางนี้หลาย
แดดมันอยู่ทางหลังมันบ่มีงบจังว่า <laughs> มันขาดหลายอยู่ตัวซั่นน่ะ
มันซ้ำติดเครื่องตะเครื่อง
แม่นก็ซ้ำว่าได้เครื่องเดียวเอาแค่บางแดดก่อนแม่นบ่ทางพุ่นแดดบ่ทันได้เข้ามารอมีงบ ทางหน้าบ่ทันได้มีแดด นี่ครับ ผู้ช่วยว่าบ่ทันได้มีงบ ฮะ นี่
มันแดด
เจ้าว่ามันบางหรือมันหนา บางหรือมันหนามีทำนี่มาตรฐาน
นี่แหละมาตรฐาน เอาไปกันเลย
ใครก็บ่มี มึงเห็นแดดจนว่าผมซีดเบิดแล้ว
เดี๋ยว
สีเนี่ยผมน่ะสีแดงจากสีแดงสุดกลายเป็นสีอัน นั่นเบิดแล้ว
เดี๋ยว
ออกสีขาวแล้ว ฝั่งนี้มันก็สิได้เอาลงตลอดละนี่ มันแดดส่อง
หลวงพ่อไปไหน
ไม่เห็น
ไปทางไหน
ไม่รู้เพื่อน
วัดมัน
ไม่เห็นหลวงพ่อ ออกมาวัดก็ไม่เห็นหลวงพ่อหรอก
เอา
นี่นะครับหาเจ้าภาพอยู่เด้อครับนี่ครับว่างครับว่างว่างครับผ้าม่าน เจ้าภาพผ้าม่านหน้าตั้ง ประตูศาลาวัด นี่นะครับ
อะไรโอ้เขาอะไร
นี่นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าใช้ด้านหลังกับด้านข้างซ้ายขวานี่เต็มหมดเด้เหลือแต่ด้านหน้า ไปในทางนี้บ่ใส่
เน้นทั้งแดด
นี่ทางแดดก่อน มันต้องเป็นจังซั่นแหล้วมันก็ต้องเน้นทางแดดก่อนอยู่แล้ว
ผมมันตายเลยเหรอ
ผมมันตายอันหมู่กองไปหันก็ตายหมดแล้วนะ โอ้จะเอามาลงนี่ก็ หลายบาทอยู่เด้นี่
20,000 กว่า
20,000 กว่าพุ่นเด้นี่
คนกินข้าวหรือยังนี่
มันบ่ได้มาให้ไปเพิ่นเรื่องเพิ่นบ่เห็นมาให้
พวกแม่ออกไปย่านแล้วก็ได้ห้องเขาบ้าน
มีหยังก็เบิดติ
ฮะ
มีหยังก็เบิดติ
มีหยังก็เบิด เป็นกันเบิด เป็นมาแต่เหิง
บ่แม่นมาวังบ่ายโมงนี่บ่ เพราะผมได้ยินเสียงผมได้หยังแล้วเบิ่ง
ถ้าเราไปบ้านนี้มันจะไม่ได้ ล้ม บ่มี
ครับ
มีเงินบุญกินไปแล้วใจบุญไปแล้วก็เอามาติดทั้งนั้นเนาะ
ครับ
มันจังบ่สิเข้ากัน
ต้องติดให้มันคือกันเนาะ
แม่นติดให้มันเบิดแล้วก็สุดท้าย เราอยากจะมีเจ้าภาพเป็นมีสองคนละกล่อง
นี่บอกเพิ่นมา เก่งหันเพิ่นมาเห็นก่อน
เออเพราะคน
เพิ่นได้โทรบอกลูกบอกเต้าเพิ่น เฮ็ดบุญ
ไม่ต้องว่า500 600ดอกให้เพิ่นจองไว้เนาะ
ครับ
มันก็ซื้อ
ก็หลายคนก็ตื่มกันได้คือเก่าล่ะพ่อ
นั่นแหล้ว
ผู้ใดศรัทธาหลายเพิ่นก็เอาผู้เดียว
เอาตอนนี้เราธรรมดาแล้ว ไปแล้วเนี่ย คือจะขึ้นมาเดือนหน้า อืม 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 ว่าแต่เพิ่นสิเสด็จเลยบ่ได้
จะเรียกมื้อใดก่อนครับ
เพื่อน เพิ่นมาเฮ็ดตลอด ไป
วุ่นวายเลยติ
แต่ว่า เพิ่นมาว่าหั่น หลานเพิ่นมาโอ้ยไปที่ไม่ออก
ครับ
มา
มาก็มาคราวเดียวเด้อนี่
พอตรงหัวที่เราไม่นั่น มาจับแต่ตัดอยู่คนเดียว
มาก็มาคราวเดียวเด้
มาพอ2 ชั่วโมง
1 2 3 4 5 6 5 ช่อง
ว่าเหลี่ยมเป็นตาย้านเนาะมันมีผ้าขาวเนาะ
แม่นครับ ยังมาจำศีลเนาะพ่อ นอนก็ได้นอนนี่บ่ครับจำศีลน่ะ
โอ้ยนอน
นอนนี่แหล้ว
บ้านนี้มานอนอยู่แต่อู
ครับ
นี่ก็นอนอยู่น่ะ
อืม
นอนแล้วก็เสียบโทรศัพท์ ดูหนังดูหยังไป
เบิ่งหนังไปแต่ละที ซ้ำนอนหลับบ่พ่อ
เป็นไปนอนหลับ
ช่วยได้หลายเติบอยู่เนาะ
โอ้ย
มันบ่มีผู้นี้นี่บ่ไหวเนาะซุมื้อนี้เนาะ
บ่ไหว
แบตเบิดก็ไฟดับนี่มันอยู่ลำบากเลยว่ะ ไฟดับก็โทรศัพท์แบตเบิดนี่โอ้ยมันลำบากอีหลีเด้ รู้สึกว่าซุมื้อนี้มีความสำคัญอีหลีเด้สองอย่างนี้
ไฟบ่มาก็บ่
ครับ
อยู่ไปนำกันเบิด
อืม
ได้แค่เป็นตัว L นะครับ12ช่อง ตอนนี้ที่สั่งมานะครับ 20,000 กว่าบาท12ช่องที่สั่งมาครับก็คือเขาก็จะขาดด้านหน้ากับด้านข้างฝั่งทั้งพุ่นนะครับ คือได้แต่แค่ ทางหลังนี้นะครับ นี่ครับได้แต่แค่ด้านหลังนี้นะครับจากองค์พระประธานมาครับ ยาวมาครับ นี่ครับ ยาวมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ไปสุดอยู่ มุมนั่นนะครับมุมเสาแค่นั้นนะครับก็คือเหลือด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างฝั่ง ทางด้านนู่นอีกด้านหนึ่งก็คือ เหลือเป็นตัว L อีกถ้าเป็นนับเป็นช่องก็เหลืออยู่หน้าต่าง9ช่อง นะครับ9ช่องกับประตูเฮานะครับ คือจะเหลืออยู่นี่ครับหน้าต่างตรงนี้นะครับ3ช่อง3ช่องด้านนี้นะครับแล้วก็เหลือประตูนี่นะครับ ประตูนี่ก็จะเหลืออยู่ทางนู้นหน้าต่างทางนู้นอีก3ช่องนะครับ3ช่องแล้วก็ที่เหลือนี่นะครับด้านข้างทั้งนั้นอีก3ช่อง นี่นะครับเหลือนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทันได้มีงบ นะครับ งบที่สั่งมา ก็คือได้12ช่องก็คือได้จาก มุมนี้นะครับในด้านนี้ก็ด้านหลังแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับสร้างกำลังติดตั้ง นี่นะครับ ได้มีใจศรัทธาอยากร่วมบุญอยากทำบุญกะ เรียนเชิญครับเป็นเจ้าภาพนะครับ ผ้าม่านเฮานะครับ ตามกำลังศรัทธาหรือสิเหมาเป็นช่องก็ได้นะครับผมช่องหนึ่งสร้างเพิ่นไว้อยู่ประมาณ 1,500 ครับ ทางวัดเรามีโครงการจะเฮ็ดหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นกุฏิพระนะครับผม กุฏิพระเสร็จแล้วก็มีโครงการที่จะเฮ็ดศาลา พักญาติในการจัดงานศพนะครับ อนาคตก็จะได้เฮ็ดกำแพง รอบ วัดอีกนะครับ ยังขาดทุนทรัพย์นะครับยังขาด จตุปัจจัยที่สิมาซื้ออุปกรณ์ในการ สร้างนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ ผู้มีใจบุญใจศรัทธานะครับ อยากจะทำบุญอยากจะร่วมบุญกับทางวัดอุดรก็ เรียนเชิญครับ